บอกลาพราหมณ์มหาศาลเป็นต้น ท่านผู้เจริญทั้งหลายต่อมาท่านมหาโควินทพราหมณ์เข้าไปหาพราหมณ์มหาศาล7 คน และพราหมณ์มหาดก700 คนถึงที่อยู่ แล้วบอกว่าบัดนี้พวกท่านจงแสวงหาอาจารย์อื่นผู้จะสอนมนต์แก่พวกท่าน เราปรารถนาจะออกเรือนบวชเป็นบรรพชิต เราได้ฟังเรื่องกลิ่นชั่วร้ายที่พระพรหมตรัสบอก กลิ่นชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้อยู่ครองเรือนจะกำจัดได้ง่ายนัก เราจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต พวกพราหมณ์มหาศาลและพราหมณ์มหาดกกล่าวว่าท่านโควินทะอย่าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเลย บรรพชามีศักดิ์น้อยและมีลาภน้อยความเป็นพราหมณ์มีศักดิ์ใหญ่และมีลาภมาก ท่านมหาโควินทพราหมณ์ตอบว่าพวกท่านอย่าพูดอย่างนี้ว่าบรรพชามีศักดิ์น้อยและมีลาภน้อยความเป็นพราหมณ์มีศักดิ์ใหญ่และมีลาภมาก ใครกันเล่าที่มีศักดิ์ใหญ่กว่าหรือมีลาภมากกว่าเรา เวลานี้เราเป็นเหมือนพระราชาของพระราชาทั้งหลาย เป็นเหมือนพระพรหม ของพวกพราหมณ์ เป็นเหมือนเทวดาของพวกคหบดี เราจะทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยว่าเราได้ฟังเรื่องกลิ่นชั่วร้ายที่พระพรหมตรัสบอก กลิ่นชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้อยู่ครองเรือนจะกำจัดได้ง่ายนัก เราจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต พวกพราหมณ์มหาศาลและพราหมณ์ นหาดกกล่าวว่า ถ้าท่านโควินทะจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแม้พวกเราก็จะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ท่านมีคติใดพวกเราก็จะมีคตินั้นด้วย บอกลาภรรยา ท่านผู้เจริญทั้งหลายต่อมาท่านมหาโควินทพราหมณ์เข้าไปหาภรรยาผู้มีฐานะเท่ากัน ทั้ง40 คนถึงที่อยู่ แล้วบอกว่าน้องหญิงทั้งหลายน้องหญิงคนใดปรารถนาจะกลับไปตระกูลแห่งญาติของตนก็กลับได้ หรือจะหาสามีใหม่ก็ได้ ฉันปรารถนาจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพราะว่าฉันได้ฟังเรื่องกลิ่นชั่วร้ายที่พระพรหมตรัสบอก กลิ่นชั่วร้ายเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ผู้อยู่ครองเรือนจะกำจัดได้ง่ายนัก ฉันจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ภรรยาเหล่านั้นกล่าวว่าท่านเท่านั้นที่เป็นญาติของพวกดิฉัน ผู้ต้องการญาติเป็นสามีของพวกดิฉันผู้ต้องการสามี ถ้าท่านจะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตพวกดิฉันก็จะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตด้วยท่านมีคติใดพวกดิฉันก็จะมีคตินั้นด้วย มหาโควินทพราหมณ์ออกบวช ท่านผู้เจริญทั้งหลายเมื่อล่วงเวลา ไป7 วันท่านมหาโควินทพราหมณ์โกนผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพักออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต เมื่อท่านบวชแล้วได้มีผู้โกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพักออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตตามอีกจำนวนมากได้แก่ กษัตริย์ธิราชผู้ได้รับมูลธาภิเษกแล้ว7พระองค์พระมหาศาล7คนพระมหาดก700คนภรรยาผู้มีฐานะเท่ากันทั้ง40คน กษัตริย์พราหมณ์และคหบดีและหญิงรับใช้อีกหลายพันคน ได้ทราบว่า ท่านมหาโควินทพราหมณ์มีบริษัทนั้นแวดล้อมจาริกไปในหมู่บ้านนิคมและราชธานีทั้งหลาย เมื่อท่านเข้าไปยังหมู่บ้านหรือนิคมใดก็เป็นเหมือนพระราชาของพระราชาทั้งหลายเป็นเหมือนพระพรหมของพวกพราหมณ์ เป็นเหมือนเทวดาของพวกคหบดีในหมู่บ้านหรือนิคมนั้นเวลานั้นชาวบ้าน ผู้พลาดพลั้ง หรือลื่นหกล้มพากันพูดอย่างนี้ว่าขอนอบน้อมแด่ท่านมหาโควินทพราหมณ์ ขอนอบน้อมแด่ท่านปุโรหิตของพระเจ้าแผ่นดินทั้ง7พระองค์